มาแล้วทุกคน ตื่นเต้นมาก
ไม่แพ้เรามาจากเพชรบุรี อะไรนะทีมทีมพิทักษ์ใช่ไหมครับ ก็ได้รับการชื่นชื่นชมเป็นอย่าง
มาเลยครับมาเรา เอาเบอร์หนึ่งไปแล้วแม่ชี นะครับ
ตักไข่ชุดละร้อยได้ห้าใบ
รู้สึกว่าอะไรมามาที่หนักมาทั้งหมดแล้ว นะครับของตำบล
เบอร์หนึ่ง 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 ว้าย มาม่า นะคะ
ตอนนี้คุณโอ้ย เดี๋ยวผมให้เลยยกให้ด้วย
เชิญไม่รอเลย เมื่อเวลาคน
ของเราเลยนี่ท่านประธานนี่หมดเลยถ้าไม่เลขตรงไหมเอาให้หลวง
วันนี้อะไร ผมดี มาแจ้งจากมันของเขา ก็ต้องไปคุณพ่อนะ ที่เป็นนกไว้ทองอยากขนมเหมือนนักลา ส่งของตั้งเข้ามาให้พี่เป็นสาว